เพื่อนๆเคยเห็นภาพนี้กันไหมครับ หรือภาพนี้และภาพนี้ เชื่อได้ว่าหลายๆ คนที่ท่องอยู่ในโลกอินเทอร์เน็ตกันมานานเนี่ยนะครับ ก็คงจะต้องเคยเห็นภาพหลอนๆเหล่านี้ผ่านตากันมาบ้างและไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็น Twitter Facebook หรือว่า YouTube นะครับ จนเรียกกันว่านี่มันเป็นมีมหลอนอะไรที่มันได้หลอกเราไปทั่วโลกโซเชียลแล้ว หลายๆ คนบอกแอดแอดแอดเรื่องนี้ผมจิบจิบผมดูช่องแอดมาจนชินตาและไอ้ภาพเหล่านี้มันไม่ทำให้ผมหลอนได้หรอก แต่ไอ้ที่ทำให้ผมหลอนเนี่ยมันก็คือพวกสวัสดีวันจันทร์วันอาทิตย์มากกว่าไม่รู้จะส่งมาทำไมทุกวันอ่ะนะก็เป็นความสุขของพวกเขานะปล่อยๆเขาไปเถอะ แต่ถ้าว่าจะเคยมีใครสงสัยกันบ้างไหมครับว่าไอ้รูปมีมน่ากลัวเหล่านี้เนี่ยมันมีที่มาจากใด และเรื่องราวอะไรแฝงอยู่เบื้องหลังที่ทำให้มันได้โด่งดังขึ้นมา ที่ถ้าเพื่อนๆสงสัยกันนะครับก็ไม่ต้องไปแสวงหาอะไรกันมากละ เพราะว่ารายการแค่อยากเล่ากับแอดมินเพจ FNDiary ของเรานะครับ ได้จัดมาให้พร้อมแล้วครับ ที่ถ้าหากใครเป็นคนชอบเรื่องราว dark ๆอะไรแบบนี้แล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องเราด้วยนะครับ ช่อง FNDiary และก็ยังมี IG Facebook อีกชื่อเดียวกันเลยนะ เอาเป็นว่าเราก็มาดูกันเลยดีกว่ากับที่มาของภาพแรกครับ The ตุ๊กตาผีญี่ปุ่น หรือว่า The Doll Things.jpg หนึ่งในภาพมีมหลอนที่เก่าแก่ที่สุดที่แอดเชื่อว่าใครที่ได้เห็นมันเป็นครั้งแรกเนี่ยก็อาจจะต้องเกิดอาการปามือถือทิ้งได้นะครับ เพราะว่ามันจะเป็นรูปภาพของเด็กผู้หญิงคนหนึ่งครับ ที่พอกหน้าขาววอก พร้อมกับทำผมหน้าม้าสไตล์ญี่ปุ่นที่ก็จ้องเรามาด้วยดวงตาเบิกโพลงแล้วก็ฟันที่ยิ้มแฉ่ง ซึ่งบริเวณขอบปากแล้วก็ขอบตาของเธอนะครับ มันก็จะมีเลือดที่ไหลซิบๆออกมาอยู่ด้วย โดยครั้งแรกที่ภาพนี้มันได้ดังตูมตามมาในโลกอินเทอร์เน็ตนะครับ ก็คาดว่ามันมีที่มาจากด่านหลอนด่านหนึ่งของวิดีโอเกม Minecraft ที่มีชื่อว่า The Monastery นะครับ ที่ด่านนี้เนี่ยจะเป็นด่านแบบน่ากลัวหน่อยๆ แล้วก็มีคนเอาภาพนี้เนี่ยไปแปะโชว์ในกำแพงครับ จนเรียกได้ว่าสร้างความหลอนแบบขี้จุกตูดให้กับเด็กที่เล่นเกม Minecraft ในยุคนั้นเลยนะครับ ซึ่งเมื่อตอนที่มีผู้คนไปเจอเข้าเนี่ยเขาก็ตกใจกันจนสงสัยมากว่าภาพนี้มันมีที่มาจากไหนครับ และแน่นอนฮะว่ามันก็ต้องมีคนไป search หาดู จนกระทั่งได้ไปพบว่าภาพนี้นะครับมันอาจจะมีที่มาเก่าแก่ไปถึงปี 2006 หรือ 2007 นู่นนะครับ ในยุคที่การเล่าเรื่อง Creepy Pasta หรือว่าการเล่าเรื่องหลอนๆทางอินเทอร์เน็ตมันเป็นที่บูมกันนะครับ ซึ่งเอกลักษณ์ของ Creepy Pasta นี่เองนะครับ มันก็จะเป็นการที่คนเอาภาพน่ากลัวมาแปะ หลังจากนั้นนะครับก็แต่งเรื่องน่ากลัวเข้าไปให้ภาพนี้มันดูมีอะไรยิ่งมากขึ้น โดยเจ้าภาพตุ๊กตาหลอนนี่นะครับ มันก็เป็นหนึ่งในภาพประกอบ Creepy Pasta เรื่องที่มีชื่อว่า Girls and Bugman นะครับ แต่ถ้าว่าเรื่องมันไม่ได้จบแค่นี้ครับ เพราะว่าพอมีคนได้เข้าไปอ่านเรื่องราวสยองขวัญใน Creepy Pasta นั้นแล้วกลับมามองดูภาพนี้เนี่ย ก็พบว่าเจ้าภาพนี้นะครับมันไม่ได้มีความเกี่ยวข้องอะไรกับเนื้อเรื่องเลย บวกกับไอ้ที่แอดบอกไปในตอนแรกนะครับว่า Creepy Pasta เนี่ยมันก็จะเป็นการเล่าเรื่องโดยคนเขาหาภาพน่ากลัวมาแปะแล้วก็แต่งเรื่องเข้าไปใช่ไหมครับ ดังนั้นเองก็หมายความว่าที่มาของเจ้ารูปนี้นะครับมันอาจจะเก่าไปกว่าเจ้าเรื่องเล่าสยองเรื่องนี้อีก คนเขาก็เลยได้ไปค้นหากันเพิ่มนะครับที่จะแก้ไขปริศนานี้ไม่ได้เลยถ้าหากว่าไม่มีคนญี่ปุ่นเขามาช่วยครับ เพราะว่าหลังจากที่เจ้ารูปนี้มันได้โด่งดังเป็นมีมน่ากลัวไปทั่วอินเทอร์เน็ตนะครับ มันก็มีคนญี่ปุ่นหลายๆคนนะครับไปสังเกตเห็นรูปนี้เข้ามาแล้วก็นึกถึงเหตุการณ์ประมาณช่วงปี 2004 ของประเทศญี่ปุ่นเลย ที่ในช่วงนั้นเองจะมีกระแสในการเล่นอะไรสนุกๆของชาวเน็ตญี่ปุ่นนะครับ คือเขาเนี่ยจะเอารูปภาพอะไรก็ได้ครับมาโพสต์ลงในเว็บบอร์ด เสร็จแล้วก็เชิญชวนขอให้คนที่มาอ่านในฟอรัมนั้นน่ะเอาภาพนี้ไปตัดต่อหน่อยตามแต่หัวข้อที่เขากำหนด หรือว่าจินตนาการของผู้คนแต่ละคนนะครับ ซึ่งหนึ่งในนั้นเองก็จะเป็นภาพตุ๊กตาญี่ปุ่นภาพหนึ่งที่คาดว่าน่าจะไปเอามาจากเว็บประมูลของเก่าอะไรพวกนี้นะครับ ซึ่งตุ๊กตาญี่ปุ่นโบราณก็จะหน้าตาแบบหลอนๆน่ากลัวแล้วนะ เจ้าของโพสต์เนี่ยก็เลยได้แปะหัวข้อว่าคาวาอิคุซาเซเตะหรือประมาณว่าช่วยทำให้เจ้าตุ๊กตาตัวนี้น่ารักหน่อยนะครับ แล้วอยู่ๆก็ไม่รู้ทำไมฮะ เรื่องการเอาตุ๊กตาตัวนี้ไปทำให้มันน่ารักเนี่ยมันก็ได้กลายเป็นเทรนด์ญี่ปุ่นเลยที่คนก็ไปวาดภาพให้ตุ๊กตาดูคิคุอโนเนะบ้าง แต่ว่ามันก็จะมีพวกสาย dark นะครับที่เขาทำกลับกัน ก็คือไปทำให้ภาพตุ๊กตาโบราณที่มันน่ากลัวแล้วเนี่ยน่ากลัวขึ้นไปอีกครับแม่เจ้า คือมันจะมีคนหนึ่งนะครับเขาได้ไปหาพวกภาพวิดีโอน่ากลัวสยองขวัญจากญี่ปุ่นนะครับ มาตัดต่อชิ้นส่วนที่แบบเปื้อนเลือดเป็นตาเปื้อนเลือดฟันเปื้อนเลือดอะไรบ้าง ยัดใส่ลงไปในหน้าของตุ๊กตาตัวนี้อีกครับ จนมันเนี่ยได้กลายเป็นภาพตุ๊กตาผีที่หลาย ๆ คนได้หยิบมาใช้เป็นมีมหลอนกันเลย และอยู่ๆทำไมก็ไม่รู้นะครับ ภาพนี้เนี่ยมันก็ได้หลุดออกไปนอกญี่ปุ่น แล้วพอฝรั่งมาเห็นก็โอ้ยน่ากลัวได้ใจดีก็หยิบไปทำเรื่องต่อมาเล่าเป็น creepypasta ก็แล้วจาก creepypasta ก็กระโดดไปยังเกม Minecraft จากเกม Minecraft ก็กระโดดไปเป็นภาพมีมหลอนให้คนได้ตกใจกันทั่วโลกนี่แหละครับ ซึ่งอีกภาพหนึ่งที่มาแนวเดียวๆกันเลยนะครับ ก็คือภาพที่มีชื่อว่า Eyeless Jack หรือว่าแจ็คไม่มีตานะครับ ที่จะเป็นภาพหนึ่งลักษณะเหมือนกับว่าเราได้นอนอยู่แล้วลืมตาโผล่ขึ้นมาหลังจากนั้นก็เห็นสิ่งมีชีวิตอะไรไม่รู้ครับ ยืนโก้งโค้งมาจ้องหน้าเราเขม็งเลย แต่ทว่าเจ้าสิ่งมีชีวิตนี้นะครับมันกลับไม่มีลูกตาฮะคือไอสิ่งที่มันใช้จ้องเราเนี่ยเป็นรูตาโบโบดำๆที่พอแอดไป search ภาพต้นฉบับมานะครับมันก็นำเราเข้าไปสู่การเล่าเรื่อง Creepy Pasta อีกแล้วครับ ซึ่งในนั้นเองจะได้กล่าวถึงชายผู้หนึ่งที่เขาได้ไปเจอกับสิ่งมีชีวิตที่มีชื่อว่า Eyeless Jack เนี่ยนะครับเป็นครั้งแรกเลย ซึ่งพอเจอปุ๊บเนี่ยเจ้าแจ็คก็โมโห แล้วก็ทำร้ายชายคนนั้นโดยกระโดดกัดแก้มเขาออกครับ จนทำให้ชายผู้นี้เนี่ยต้องถูกนำตัวส่งเข้าโรงพยาบาลไปที่เมื่อหมอตรวจไปตรวจมานะครับ ก็พบว่าไตของชายผู้นี้เนี่ยได้หายไปไหนไม่รู้แล้วข้างหนึ่งครับทำให้เขาเนี่ยต้องกลับมานอนพักต่อที่บ้าน ที่ในคืนหนึ่งขณะที่เขากำลังนอนเหนื่อยๆเหนื่อยๆอยู่นะครับเขาก็รู้สึกเหมือนกับว่ามีใครได้เดินเข้ามาในบ้านเขาครับ หลังจากนั้นก็ได้ลืมตาขึ้นแล้วพอเชาะ ก็เห็นเจ้า Eyeless Jack นี่แหละครับมายืนก้งโค้งมองหน้าเขาอยู่ และเรื่องมันก็ตัดจบไปครับนี่แหละครับมันเป็นการเล่าเรื่องแบบ creepypasta ที่ชอบจบแบบงงๆ แต่ทว่าวันนี้เราจะไม่ได้มาวิเคราะห์เรื่องหลอนกัน แต่ว่าเราจะมาหาที่มาของภาพนี้นะครับ ซึ่งพอแอดไป search หาดูเนี่ยมันก็เป็นภาพที่งงงวยมากเลย เพราะว่ามันมีที่มาอยู่หลากหลายเลยครับ คือตลอดเวลาหลังจากที่ภาพนี้มาได้ถูกโพสต์ลงเน็ตนะครับ มันก็มีหลากหลายคนมากครับออกมาเคลมว่าเขาเนี่ยเป็นเจ้าของรูปภาพนี้ทั้งๆที่ไม่ได้มีหลักฐานอะไรมายืนยันกันเลยนะครับ จนกระทั่งในปี 2022 เนี่ยก็ได้มีชายคนหนึ่งนะครับออกมาทวีตอีกแล้วฮะบอกว่าภาพนี้เนี่ยเป็นภาพที่เขาได้ Photoshop ขึ้นมาเองในสมัยที่เขาเป็นนักเรียนอยู่ แต่ถ้าว่าเขาเนี่ยไม่ได้เป็นคนเอามาเผยแพร่นะ คือมันมีเพื่อนคนหนึ่งที่เกรียนในห้องเขาเนี่ยได้ขโมยภาพผลงานเขาไปหลังจากนั้นก็ไปเผยแพร่ในอินเทอร์เน็ตแล้วภาพนี้เนี่ยก็ได้ถูกเอาชาวเน็ตหยิบต่อกันไปใช้กันเป็นว่าเล่นเลย ที่กว่าจะรู้ตัวอีกทีเนี่ยผลงานของเขานะครับก็ได้ถูกนำกลายไปเป็นภาพประกอบเล่าเรื่องสยองที่มีชื่อว่า Eyeless Jack แล้วครับ และเพื่อจะเป็นการพิสูจน์ให้ทุกคนได้เห็นว่าภาพนี้นะครับเป็นภาพที่เขาได้ตัดต่อขึ้นมาจริง เขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะเอาภาพ High Definition หรือภาพ HD ของรูปนี้เนี่ยมาเปิดเผยให้กับทุกคนทราบครับ ที่ถ้ามีจริงเนี่ยก็หมายความว่าชายคนนี้นะครับเขาได้เป็นคนที่รังสรรค์ภาพนี้ขึ้นมาจริงฮะแต่ทว่าจนถึงทุกวันนี้แม้ว่าแอดจะพยายามหาอัปเดตขนาดไหนนะครับแอดก็ยังไม่เจอโพสต์ที่ไอเฮียแกได้เอามาโพสต์เลย ซึ่งนี่แหละครับก็คือหนึ่งในเรื่องที่หลอนหลอกจริงๆครับหลอนเพราะว่าโดนไอคนที่มาโพสต์ที่มันหลอกเรียบร้อย แต่ทีนี้เรามาพูดถึงอะไรที่น่ากลัวน่ากลัวซึ่งหลอกพวกเราอยู่ในยุคนี้ดีกว่า นั่นก็คือ The Backroom หรือว่าหนึ่งในภาพห้องสยองขวัญที่มันก็ไม่ได้สยองขนาดทำให้เราได้ปามือถือได้นะ แต่ว่าเจ้าภาพนี้นะครับมันจะทำให้คนที่ดูภาพเนี่ยรู้สึกสยิวกิ้วแบบบอกไม่ถูกครับ โดยลักษณะของภาพเนี่ยมันจะเป็นสถานที่สถานที่หนึ่งเหมือนกับห้องเหลืองๆโล่งๆนะครับวัสดุบุพื้นด้วยพรมแล้วก็ปูกำแพงด้วยวอลเปเปอร์เก่าๆ ข้างบนเพดานห้องเนี่ยก็จะมีไฟนีออนราวกับว่าเป็นออฟฟิศที่สมควรมีคนพลุกพล่านอยู่นะครับแต่ว่ากลับไม่มีใครอยู่เลยครับ ที่ว่ากันว่านั่นแหละฮะมันคือสิ่งที่ทำให้หลายๆ คนรู้สึกหลอนเมื่อได้เห็นภาพนี้นะครับ เพราะผู้คนที่ได้ดูภาพนี้เนี่ยก็เจอกับสิ่งที่เรียกว่า liminal space เข้าแล้วครับ ซึ่งไอ้คำนี้เนี่ยมันจะเป็นการอธิบายถึงสถานที่ที่หนึ่งที่เรานะครับจะรู้สึกคุ้นๆกับมันมากครับ แต่ว่ามันก็มีอะไรบางอย่างแปลกๆ ที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราก็ไม่คุ้นกับที่นั่นเช่นกันนะครับ อย่างเช่นว่าเรามองเห็นภาพซูเปอร์มาร์เก็ตภาพหนึ่งที่ควรจะมีคนอยู่พลุกพล่านนะครับ แต่ถ้าว่าในภาพนั้นเนี่ยกลับเป็นซูเปอร์โล่งๆเปล่าๆครับ มีแค่ชั้นวางของกับแสงไฟสลัวๆอีกนิดหน่อยเท่านั้นเอง ซึ่งมันจะเป็นสิ่งที่เราไม่สามารถพบได้ในชีวิตประจำวันเลยนะครับ ก็เลยทำให้เราเนี่ยรู้สึกเหมือนกับว่าหลงไปในมิติลี้ลับอะไร หรือว่าจะเป็นเรื่องนี้ครับที่แอดเชื่อว่าเพื่อนๆหลายคนคงเคยมีประสบการณ์ คือเคยไหมครับเวลาที่เราอยู่โรงเรียนหรือว่าออฟฟิศทำงานอะไรดึกๆผู้คนกลับกันไปหมดแล้วอยู่ๆสมองเรานะครับก็ไม่รู้ทำไมจะต้องคิดว่าเดี๋ยวมันจะต้องมีอะไรซ่อนอยู่ใต้โต๊ะหรือว่าซ่อนอยู่หลังเสาแน่ ที่ว่ากันว่านั่นนะครับมันจะเป็นหนึ่งในการทำงานของสมอง ซึ่งมันจะพยายามปรับภาพที่เราไม่คุ้นเคยให้เราคุ้นเคยมากขึ้น เพื่อที่ว่าสมองจะได้ไม่ทำงานหนักนะครับ แต่ทว่าในกรณีนี้มันกลับส่งผลที่ตรงกันข้ามกันครับ คือพอสมองพยายามจะปรับภาพว่าที่โล่งๆนี้เนี่ยมันมีสิ่งมีชีวิตอะไรอยู่นะแต่ตาเราเนี่ยมองไม่เห็นมีสิ่งมีชีวิตเลย ดังนั้นนะครับมันก็จะกลายเป็นอะไรล่ะก็นึกไปถึงเรื่องเหนือธรรมชาติกันนั่นเองแหละครับก็เลยทำให้พอคนเห็นภาพเหล่านี้เนี่ยเขารู้สึกอึดอัดกันแบบบอกไม่ถูก แต่ทีนี้เราจะไม่ได้มาพูดถึงกันว่าทำไมภาพนี้มันถึงน่ากลัวแต่ว่าเราจะมาพูดถึงกันว่าภาพนี้เนี่ยมันมีที่มาแต่ใดนะครับ ซึ่งด้วยความที่เรื่อง Backroom นี้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่ฮิตมากเลยในโลกอินเทอร์เน็ตช่วงที่ผ่านมานะครับ มันก็เลยทำให้มีผู้คนอย่างมากมาย ออกไปแสวงหาที่มาแล้วก็ระยะเวลาของการเก็บภาพนี้มาครับ ที่เขาก็ดูไปละเอียดมากเลยนะ ดูตั้งแต่ลักษณะของรูปภาพนะครับ ว่าควรจะใช้กล้องอะไรถ่าย แล้วกล้องรุ่นนั้นเนี่ยมันถูกผลิตมาปีไหนครับ ยันไปถึงพวกพรมกับวอลเปเปอร์นั้นนะครับ ที่พอสืบไปสืบมาก็ไปรู้ว่ามันเนี่ยน่าจะเป็นของที่ได้มีอยู่แค่ในอเมริกาเท่านั้นครับดังนั้นเองเจ้าห้องนี้เนี่ยก็น่าจะอยู่ที่อเมริกาเช่นกันคือชาวเน็ตนี่เขาสืบโหดมากครับ แล้วก็สืบต่อไปจนพบว่าภาพนี้นะครับมันน่าจะเป็นหนึ่งในภาพที่เอามาจากพวกเว็บไซต์ขายบ้านนะเพราะว่าเวลาพวกขายบ้านขายออฟฟิศแบบนี้ใช่ไหมครับมันก็จะมีการถ่ายห้องโล่งๆโชว์ให้เราได้เห็นกัน ซึ่งไอเรื่องราวของ Backroom ที่ว่านี้นะครับ มันก็จะเป็นอะไรที่คล้ายๆกับ Creepy Pasta เลยครับ คือมีคนเนี่ยเอารูปภาพมาแปะแล้วก็แต่งเรื่องเข้าไปให้มันดูน่ากลัว ทั้งๆที่จริง ๆ แล้วนะครับ มันอาจจะไม่ได้มีเรื่องราวน่ากลัวซ่อนอยู่หลังภาพก็ได้ อย่างเช่นภาพต่อมานี้ครับ ภาพของ Backroom Level ที่ 188 หรือว่า The Courtyard of the Windows ที่ตัวภาพนี้นะครับ ก็จะให้ความรู้สึกสยิมกึ๋ยไม่แพ้กันกับภาพของ Backroom Classic ที่แอดได้เล่าไปเมื่อกี้นี่เลย คือมันจะให้ความรู้สึกเหมือนกับว่าเราเคยไปที่นั่นมาแล้วแต่ก็ไม่เคยนะครับ แล้วภาพนั้นก็ไม่มีคนอยู่เลยทำให้เรารู้สึกเหมือนกับว่ามีใครบางคนนะครับกำลังจ้องเรามาอยู่ทางหน้าต่าง ซึ่งมันจะเป็นภาพของลานกว้างๆโล่งๆที่มีกำแพงสูง แล้วก็มีเพดานแบบปิดทึบ ไม่สามารถมองไปเห็นบนท้องฟ้าได้นะครับ และตามตัวกำแพงเนี่ยมันก็จะมีรูช่องของหน้าต่างอยู่เพียบเลย เป็นหน้าต่างกระจกที่เหมือนกับว่าห้องพักในโรงแรมนะครับ ซึ่งบางห้องนี้เนี่ยก็มีไฟเปิดอยู่ แต่บางห้องก็ปิดไฟครับ ที่เรื่องราวของภาพนี้ถ้าเราไปเอาตาม Dark Room Wiki นะครับเขาก็จะบอกว่าสถานที่นี้นะครับมันเป็นสถานที่ที่อันตรายมากของผู้ที่ได้หลงเข้าไปครับ เพราะว่าตามแต่ละหน้าต่างที่มันมีไฟเปิดอยู่เนี่ยบางทีมันก็จะมีสิ่งประหลาดอะไรที่เราไม่สามารถเข้าใจอาศัยอยู่ด้วยนะครับ แต่ถ้าว่าแอร์จะไม่ไปพูดเล่าถึงเรื่องตรงนั้นกันเดี๋ยวมันจะเป็นการออกทะเลไป เราจะมาพูดถึงที่มาของภาพนี้ดีกว่าครับ เพราะมีคนเข้าไปพบมาแล้วนะครับว่าสถานที่นี้เนี่ยมันมีอยู่จริงครับ ที่เหล่าแฟนๆ ผู้ชอบเรื่องราวลึกลับของ Backroom นะครับสามารถเข้าไปเยี่ยมชมมันได้ด้วยขึ้นอยู่กับว่าตังจะถึงไหมนะครับ เพราะว่าสถานที่แห่งนี้นี่ก็คือ โรงแรม Holiday Inn ที่ Heathrow ณลอนดอนอังกฤษนะครับ ที่พอแอดไปลองหารูปมาดูเนี่ยก็ใช่จริงๆครับเป็นโรงแรมแบบนี้หน้าตาเหมือนกันเปี้ยไม่ได้ตัดต่อเลยครับแต่ว่าตัวโรงแรมเนี่ยมันก็ไม่ได้ดูน่ากลัวเหมือนไอ้ภาพที่มันได้ถ่ายมุมนั้นมานะครับ ทว่าทีนี้เรามาพูดถึงภาพลี้ลับต่อมาที่มันได้ถูกออกข่าวกันเลยดีกว่าครับกับภาพที่ชื่อว่า The Rake ที่หลายๆคนเนี่ยมักจะเข้าใจผิดว่ามันคือ SCP-096 นะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นภาพของอสูรตาเขียวในป่าใหญ่ครับซึ่งมันเป็นมีมน่ากลัวคลาสสิกก่อนที่จะมีเรื่อง SCP ขึ้นมาอีกมั้ง โดยลักษณะของภาพนะครับมันจะเป็นอสูรขี้ก้างตัวหนึ่งครับมีหัวโล้นผิวขาวซีดมีดวงตาที่เรืองแสงได้แล้วก็อ้าปากทำท่าเหมือนกับว่ามันจะมาเขมือบเรานะครับ ซึ่งครั้งแรกเลยที่ภาพนี้มันได้กลายเป็นที่รู้จักของคนหมู่มากนะครับมันก็เกิดจากว่ามีผู้หนุ่มคนหนึ่งนะครับเขาได้ส่งภาพนี้ไปยังสำนักข่าวช่องดังช่องหนึ่งของสหรัฐเลยแล้วก็บอกว่าเขานะครับไปเก็บภาพนี้มาได้ ตอนที่ได้เข้าไปตั้งแคมป์อยู่ในแถบบ้านของเพื่อนเขาครับแล้วมันก็มีตัวประหลาดตัวหนึ่งเนี่ยโผล่มาทำลายทุกอย่างอย่างบ้าคลั่งเลยก่อนที่พอมันพอใจแล้วมันก็จะกระโดดจากไปซึ่งในระหว่างที่มันกำลังจะกระโดดจากไปนั่นเองแหละครับเขาก็สามารถเก็บภาพเจ้าสิ่งนี้เอาไว้ได้ครับ ที่เมื่อเรื่องนี้มันได้ออกข่าวไปนะครับมันก็ทำให้ผู้คนในเมืองหลายคนเนี่ยต่างนึกถึงเรื่องราวแต่ก่อนที่เขาล่ำลือกันถึง The Rake ได้ว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นสัตว์ประหลาดสี่ขาที่โหดร้ายแล้วก็มักจะออกมาใช้ชีวิตในตอนกลางคืนครับที่บางบุคคลซึ่งเขาเคยไปเจอเจ้าตัวนี้มานะครับก็บอกว่ามันเนี่ยเคยมาฆ่าสามีแล้วก็ลูกสาวเขาหรือเคยกระโดดไปทำข้าวของชาวบ้านทำลายรถกระบะทำลายคนในแคมป์ฤดูร้อน ทว่าตลอดเวลาที่ได้พูดถึงเจ้าตัวสิ่งนี้มานะครับมันก็ไม่เคยมีใครเลยฮะที่เก็บภาพมันมาได้จนกระทั่งมันได้มีภาพนี้แหละได้ออกข่าวทีวีกันจนโด่งดังกันเป็นข่าวหน้าหนึ่งของสหรัฐเลยฮะที่พอข่าวออกไปปุ๊บนะครับ ผู้คนก็ต่างพยายามตามล่าเจ้าสิ่งมีชีวิตนี้เลยครับมีแม้กระทั่งบาทหลวงของโบสถ์แห่งหนึ่งนะออกมาบอกว่าเจ้าสิ่งนี้เนี่ยมันเป็นสัตว์ร้ายสัตว์หนึ่งที่ได้ถูกกล่าวไว้แต่โบราณกาลแล้วก็ไปท้าความถึงพวกคัมภีร์โบราณชาวเมโสโปเตเมียอะไรกันเพียบเลยนะครับเอาภาพจากคัมภีร์โบราณเนี่ยมาเทียบกันให้ดูเป็นเรื่องราวใหญ่มากซึ่งไอ้เรื่องแบบนี้เนี่ยมันก็ดูเวอร์กันเกินไปคือเอาจริงๆแล้วนะครับภาพนี้เนี่ยมันไม่ได้มีอะไรมากไปกว่าความเกรียนของเกมเมอร์คนหนึ่งเลยครับที่เขามีชื่อว่า Hillbilly Willy ฮะซึ่งตอนนั้นเนี่ยเขาก็ได้เล่นเกมหนึ่งแล้วก็ติดมากเลยเป็นเกมที่มีชื่อว่า Resistance ภาค 3 นะครับซึ่งจะเป็นเกมแนว First Person Shooting ที่ในเกมนั้นเนี่ยมันจะมีตัวสัตว์ประหลาดตัวหนึ่งที่ชื่อว่า The Grim ครับซึ่งเฮียฮิวแกเนี่ยชอบเจ้าตัวนี้มากเขาก็เลยเอาภาพของสัตว์ประหลาดในเกมนะครับเข้ามาตัดต่อไปแปะดูกับภาพถ่ายสวนหลังบ้านในตอนกลางคืนแล้วก็ทำให้ภาพนี้มันดูเนียนๆขึ้นมานั่นเองหลังจากนั้นก็ส่งไปที่สำนักข่าวแล้วก็ให้เขารายงานเข้าครับที่พอผู้ประกาศข่าวเห็นเขาก็เชื่อเป็นตุเป็นตะเลยแล้วก็รายงานเหมือนกับว่ามันเป็นของจริงอะไรประมาณนั้นนะฮะซึ่งอันนี้เองมันก็ทำให้แอดมาคิดนะว่าเอาจริงๆแล้วเนี่ยแม้กระทั่งข่าวที่มันได้ออกมาในทีวีนะครับมันก็ไม่ใช่ว่าเราจะเชื่อมันได้ 100% นะ ที่พอนึกไปนึกมาเอาจริงๆมันก็นึกถึงช่องข่าวบางช่องของบ้านเราเหมือนกัน ที่พอเปิดไปแล้วก็จะแบบโอ้โหท่านผู้ชมครับไม่เชื่อเลยนะว่ามันจะมีน้ำตาไหลออกมาจากพระพุทธรูปพระพุทธรูปองค์นี้จะต้องศักดิ์สิทธิ์แน่เลยบลาบลาอะไรก็ว่าไปนะครับที่เราดูไปก็แบบมันก็บันเทิงดีเหมือนกันนะแต่ทว่ามันก็มีคนหลายคนนะครับที่เชื่อเรื่องนี้กันไปโดยที่ไม่ได้ไปศึกษาหลักการทางวิทยาศาสตร์อะไรก่อนเลยว่าอาจจะเป็นพวกน้ำค้างระเหิดระเหยอะไรไปแปะที่ดวงตาของพระพุทธรูปแล้วก็ทำให้เหมือนกับว่าพระพุทธรูปนั้นร้องไห้มาก็ได้นะครับว่าแต่มีภาพไหนกันบ้างไหมครับที่ทำให้เพื่อนๆรู้สึกหลอนหรือว่ายังไม่มีอะไรที่หลอนเท่ากับภาพสวัสดีวันจันทร์วันอาทิตย์ <laughs> ว่าแต่ว่าแอดก็สงสัยเหมือนกันนะว่าไอ้ที่มาของการสวัสดีวันจันทร์วันอาทิตย์เนี่ยใครมันเป็นคนริเริ่มคิดไอเดียนี้ขึ้นมาเป็นคนแรกเนี่ยมีคำตอบก็เม้นต์มาบอกแอดได้นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับแอดก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเด้อบ๊ายบาย